สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตัดภาพพื้นหลัง ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลย อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่คำสั่ง Select จากนั้นให้เราเลือก Subject เสร็จแล้วให้กลับมาที่ Select เหมือนเดิม แล้วเลือกคำสั่ง Select and Mask จากนั้นให้เรามาติ๊กที่ Decontaminate Color แล้วกดโอเค เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมล่ะครับ เราสามารถนำรูปนี้ไปใช้โดยที่ไม่มีฉากหลังได้เรียบร้อย ขอบคุณภาพจากเว็บไซต์ ฟรีพิก ดอท คอม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ